เอ่อ
อ่า
ก็ตอนนี้ครบครบหนึ่งขวบเดือนพอดีเนาะก็เริ่มเริ่มเห็นผลที่เป็นรูปธรรมนะ
งามเลย อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงของกลุ่มของฝ่ายบริหารของหัวหน้าของผสมผสานกันสองสายพันธุ์ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
อ่า
อันนี้มีลูก
นี่ลูกแล้ว
แตงแตงกวากับแตงอะไรนะเอาไว้
แตงกวากับแตงร้าน
แตงร้าน
อ่าแตงกวากับแตงร้าน
แล้วอันนี้แล้วอันอันไหนเป็นแตงช้าง
มีลูกแล้วด้วย
อันนี้เป็นแตง
แตง
ร้าน อันด้านหลังเป็นแตงกวา
อ๋ออ๋อ
อ่า
อันนี้สวยสวยงามมาก
สวยงามใบใหญ่มากเลยนะคะ
อ่า ตะกี้ตะตะกี้คนปลูกก็บอกว่าทำไมโตขนาดนี้เขาบอกให้ดูคนปลูกเนาะ
จริงๆขึ้นอยู่กับการปรุงดินด้วยตอนแรกที่ที่ผมพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่น้ำหมักใส่อะไร
อ๋อ อ๋อเริ่มแล้ว เริ่มมีคนคัดค้านแล้วเริ่มมีคนคัดค้านแล้วเนาะก็จริงๆจริงๆเราแปลกอยู่เราปลูกตั้งหลายอย่างนะอันนี้ของของฝ่ายบริหาร
มันมีเกษตรอินทรีย์เรื่องของ ปุ๋ยชีวภาพ
อ่า
ทั่วไปเนาะของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งก็มีนะ
เรา เราเอาปุ๋ยหมักที่เราหมัก
อ่าใช่
ไว้ข้างหลังเอามา
แล้วก็มีน้ำ
ใช่
ผสมดิน
อ่าแล้วมีน้ำหมักด้วย
ใช่
น้ำหมักจากนิคมพิชัยมา
นี่คุณพิชัยทุกอย่างทำเองหมดเลย
อ่า
นะครับทุกอย่างเป็นฝีฝีมือใครนะฝีมือพี่รุ่ง
รดน้ำ
<laughs> เนาะ อันนั้นข้างหลังเป็นอะไรนะข้างหลังเป็นอะไรนะ
ต้นอะไรผักผักอะไรนะผักผักกาดจอเหรอ
อะไรผักอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
โจ้อะไร
ชื่อ พี่รุ่งชื่ออะไร
โจ้ผักกาดอะไรของเขานี่แหละ
อ๋อนะครับวัน
อ่าตั้งว่าโจ้ผักกาด
ครับวันนี้วันวันนี้พาพาชมสวนเกษตรอินทรีย์เนาะอ่าเกษตรอินท่รีย์ทุกอย่างทุกอย่างวันนี้ปลอดภัยนะครับปลอดภัยไม่ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยา
เออใช
ไม่ได้พ่นยา
อ่าพี่ลูก ต้องต้องชิมชิมให้ดูไหมคะต้องชิมให้ดูไหมคะ
เนาะสวย มันกินได้ไหมครับเนี่ยอันนี้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งนะ
ชิมให้ดูได้นะคะเกษตรอินทรีย์ค่ะ
พี่ลุงกินได้เปล่า
กินได้ ชิมเลยค่ะตอนนี้
จริงอ่ะ
ปลอดสารพิษครับ
ปลอดสารพิษค่ะดูนะคะ
ฮะ ตอนกินไม่เป็นไรตอนตอนกลับบ้าน
เป็นผลงานของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง
เห็นไหมคะ
เขาเรียกผักอะไรนะ
ทานได้
เจ้าผักกาดจอ
ผัก เหมือนกับไอ้นั่นน่ะเหมือนกับไอ้ อะไรที่กินกับ
รสชาติเป็นไงคะ
วาซาบิอ่ะ
กับวาซาบิใช่ใช่ใช่
เหรอ ว้าว
พี่ลินลองดูลองไหมครับอร่อยนะอ่า
มีการกินพูดว่า โอ้โห เป็นไงล่ะเยี่ยมเยี่ยมโอ้โห
ใช้ได้เลย
นี่แหละเยี่ยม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 ค่ะ
ทั้งทั้งทั้งเก้าแปลงเนาะตอนนี้ก็ผลผลิตเริ่มออกแล้วนะครับ
สุดยอด ค่ะ
นะครับแต่ละวันก็จะมีพี่ๆน้องๆนะครับอยากทานอะไรก็สามารถมา มามาเก็บเกี่ยว
อ่าใช่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็พาไปปรุงอาหารที่บ้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์จะให้พี่รุ่งปรุงอาหารให้กิน
จะปนกัน
อ่าผักผักบุ้งก็มีนะคะผักบุ้ง
นะ แน่นอนแน่นอนเนี่ยอ่าอันนี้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 ของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งนะครับอันนี้ของฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับแต่แต่เจ้าของที่แท้จริงคือได้ข่าวว่าเป็นคุณออยใช่ไหม
ผักบุ้ง
เมล็ดพันธุ์
หมดตังค์หมดหมดตังค์ไปเยอะ
เออ
โอเค
ค่ะเดินไปนู่นหน่อยไหมคะ
โอเคเนาะจะได้เลยครับได้เลย
เดินนู่นหน่อยเออเห็นเห็นคนกันคุยแล้วก็ไปถ่ายเอาไง
นะครับ
มันจะธรรมชาติกว่าไง
เรานะครับต่อไปเราจะพาชมของเป็นผลผลงานของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่นะครับอันนี้เป็นเป็นกระหล่ำใช่ไหม
กระหล่ำครับ
กระหล่ำตอนนี้กำลังกำลังจะห่อกำลังกำลังกำลังจะห่อนะครับ
ใช่
ต้องรอให้หนาวเยอะ
อันนี้ อันนี้ก็คาดว่าคาดว่านะครับปลายปลายเดือนนี้เนาะก็น่าจะเห็นรูปร่างเป็นเป็นกระหล่ำนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นต้นกระหล่ำอยู่เนาะ
มันเริ่มหอมบ้างแล้วหรือยังคะ
มันยังไม่เป็นหัวก็เป็นของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่นะครับกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่นะครับ
อ่า
ก็อันนี้อันนี้ทำเพื่อเป็นเป็นแปลงต้นแบบแปลงตัวอย่างเนาะเพราะว่าพอดีกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่นะครับ
ผักบุ้งเขาเก็บไปกินกันจนจะหมดแล้ว อืม
พรุ่งนี้ก็จะกิน
นะครับ ก็ดูแลโรงเรียนตชดก็จะเอาความรู้เหล่านี้ครับไปสอนน้องๆที่บนดอยนะครับ
ค่ะ วันนี้ อ่า ไอ้กบอะ
โดยจะมีทีมที่ปรึกษาเป็นเป็น
วินัย วินัยเอาไปกำหนึ่งน้องผู้ชายกำหนึ่ง
เป็นพี่กบอ่าพี่กบนะครับ หารู้ไหมเนาะพี่กบแอบคิดในใจละเนาะ บอกละ อันนี้เป็นแปลงของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งนะครับ
บุ้ง
โอ้โหผักบุ้งไฟแดงนะครับ
สหกรณ์สองค่ะ
ไว้โทษโทษโทษกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองนะครับ ปรากฏว่าแน่นมากพอๆกับกลุ่มพัฒนาธุรกิจเลยหวานอย่างเดียว แน่นเอียดเลย
วัตถุดิบเราเยอะค่ะวัตถุดิบเราเยอะ
นะครับ นะครับอันนี้นะครับ อันนี้ของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์
สอง
สองนะครับ ครับวันนี้ในวันนี้เดี๋ยวจะพาชมทุกแปลงเลยนะครับพาชมทุกแปลงครับเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาว่าเราทำอะไรนะวันนี้เราเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อันนี้เป็นของกลุ่มกลุ่มกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สามนะครับนะครับ อันนี้ปลูกต้นหอมนะครับเขาเรียกหอมอะไรหอม หอมหอมแบ่งเนาะหอมแบ่ง
แบ่ง แบ่งเหมือนของเขา
นะครับพี่ลุงอย่ามืออย่าลืมไปถอนไปทำกับข้าวนะ ได้ได้
มันมันหอมแบ่งคือแบ่งได้ใช่ไหมคะ
แบ่งได้
ชียังไม่แตก
ผักชีเพราะว่าที่นี่เราชอบชอบทำงานแบบไม่มีผักชี
ผักชีเลยไม่งามเลยอ่ะ
นะครับ ไม่งามเลยนะครับ
ผักชีไม่งามเลย
อันนี้เป็นของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สามนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สามนั้นเป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำเนาะ
อ่า
น้ำนะครับแห้งแล้งนิดนึงก็อาจจะไม่เหมือนกับพิชัยไม่เหมือนกับ ทางลับแลอำเภอเมืองเนาะ
อ่า
นะครับนั้นอันนั้นน้ำสมบูรณ์นะครับ ต้นเลยโตก็ก็เป็นของบุคลากรกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สามนะครับก็ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นต้นหอมนะครับ
อ่า
ก็เป็นเป็นก็สามารถใช้ประกอบอาหารได้เนาะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อของกลุ่มส่งเสริม
ค่ะ
จะตั้งให้
ของกลุ่มจัดตั้ง อันนี้ของของวนากบครับของหน้ากบนะครับ ครับดูแล้วค่อนข้างแปลกกว่า
ผักอะไรผักสลัดอะไร
ค่อนข้างแปลกค่อนข้างแปลกนะครับ
ผักสลัดเอ่อ green oak
มี ตั้งมีตั้งแต่มะเขือ
มะเขือราชินี
มะเขือเทศ
มะเขือราชินีนะครับ
มะเขือราชินี
อันนี้อันนี้ อันนี้อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะออก
อ่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไกลเลยนะ
มีดอกหรือยัง
ยังยังไม่ออกเลย
ยังเหรอคะ
นี่เนี่ยดอกดอก
ไหนอ๋อเริ่มละเริ่มละนะครับ เริ่มละ แต่จริงๆยอดมันเหมาะสำหรับไปผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ เออก็เป็นเป็นแปลงของกลุ่มจัดตั้งนะครับ ก็เป็นผักกรีนโอ๊กใช่ไหมผักอะไรนะผัก สลัด
green green oak กับ
ผักกรีนครับกับมะเขือกับมะเขือกับมะเขือเทศนะครับ
red oak มี green oak กับ red oak ครับ
โอ้ red oak อ๋อ
อ๋อสีแดงด้วย red
สีแดงเรดเออ
โอเคนะครับ
เขียวกับแดง
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเป็นผลงานนะครับ
มีปูนด้วยมีปูนด้วย
ข้างหลังอัน อันนี้พริกไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นของส่วนรวมส่วนรวมเนาะ
ขึ้นเองตามธรรมชาติ
นะครับเรามีต้นตูนด้วยนะครับต้นตูนอ่าอันนี้แกงส้ม
เออต้องปูน แกงส้มแกงส้มค่ะ
อร่อยนะครับ
นี่กลุ่มธุรกิจ
อันนี้ อันนี้ของพัฒนาธุรกิจครับ
โอ้อันนี้
พัฒนาธุรกิจนะครับปลูกผักกาดโดยไม่ได้สำรวจความต้องการของตลาดล่วงหน้าเลยตอนนี้ขายไม่ออกแล้วครับ เริ่มขายไม่ออกแล้ว นะครับแต่จริงๆเนี่ยกำลังอร่อยนะเนี่ยนะครับ ผัก
เอาไปแกงส้มได้
ผักกาดพวกนี้ต้องกินสดอย่างเดียวใช่ไหม
แกงส้มก็ได้นะคะนาย
ได้ใช่ไหม
อ่าเอาไปแกงต้นเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ ได้
เนาะเออ
นะ
อันนี้นี่อันนี้เอาไปกินสามสามหม้อ
ก็จะมีเฉพาะที่ปลูกกินระยะสั้นนะครับตอนข้างบนผักแมงดาก็มีนะอ่าครับผักแมงดา ผักแมงดานี่อันนี้ปลูกไว้นานแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มขยายพันธุ์เริ่มมีลูกออกมานะครับ
นี่เริ่มปลูกตั้งแต่ท่านท่านท่านเขตหน่อยเป็นสกจังหวัด
ท่านเขตหน่อยเนาะนะครับ เนาะแล้วก็อันนี้ก็วันนั้นวันนั้นท่านเขตมาก็ท่านก็ยังยังถามอยู่เอ๊ยยังอยู่เหรออะไรเงี้ยนะครับ นะครับอันนี้เป็นของกลุ่ม
ตรวจการ
ตรวจการนะครับแปลงที่ปลูกปลูกมาหลายรอบนะครับ นะครับในรอบสุดท้ายนะครับเอาเรียนเชิญครับผอ.ตรวจการนำเสนอเองครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
ผักคะน้าครับของกลุ่มตรวจการนะครับก็
คณะคณะยอด
คะน้าครับผมคะน้ายอดนะครับ
คณะเล็กอะนะคณะคณะยอด
ผักอินทรีย์ที่เรากินโดยที่ สบายใจนะครับ
รุ่นนี้
ก็
คณะรุ่นนี้นะครับกินแบบไม่ต้องเคี้ยวนะครับ
กินแบบไม่ต้องเคี้ยว
กินแบบไม่ต้องเคี้ยว
คนเล็กค่ะ
มันเล็กเกินไม่พอ
เดี๋ยวขอใช้เวลาอีกประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับ ระยะการเติบโตก็พอเหมาะสำหรับการไปผัดไปปรุงอาหารนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็
อันอันอันนี้มีมีผักชีแซมด้วยนะครับผักชีแซมไม่ใช่ไม่ใช่ผักชีไม่ใช่ผักชีแล้วนะผักชีแซม
อันนี้
อันนี้
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นเป็นลำดับที่แปดนะครับแปลงลำดับ
ครับ
อ่า
ที่แปดนะครับอันนี้ก็เป็นของผอ.สมภพนะครับเป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุนะครับของคลื่นอสมท
อืม
เอฟเอ็มเท่าไหร่นะ
เก้าสิบแปดจุดห้าค่ะ
เก้าสิบแปดจุดห้า
เก้าสิบแปดจุดห้า นะครับในรายการสหกรณ์พบกันนะครับนะครับ
อ่า ทุกวันอะไร
ทุกวันทุกวันพฤหัสนะครับเวลาบ่ายโมงสิบห้านะครับถึงบ่ายโมงสี่สิบห้านะครับ
อ่า อ่า
ก็ก็จะพวกเรานะครับก็ ก็สามารถติดตามรับฟังนะครับข่าวสารประชาสัมพันธ์ของงานสหกรณ์ในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ ทุกวันพฤหัสครับก็จะมีดีเจหลักท่านหนึ่งนะครับพี่ลินอ่านี่นะครับพี่ลินอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นดีเจ
อ่า อ่าช่วยแจม
นะครับ
โอ้มีการ
นะ
แทนแทนกล้อง
นะครับ แต่วันไหนวัน
มีการแพนกล้องเนี่ย
วันไหนวันไหนที่ไปออกรายการกับกับพี่ลินนี่อันนี้ก็ต้องบอกพี่ลินพี่พูดช้าๆนิดหนึ่ง
<laughs> slow slow
แบ่งแบ่งกันบ้างใช่ไหมแบ่งกัน บ้าง
slow slow
ได้นะครับอ่าต่อไปนะครับจะพามาที่กลุ่มกบสนะครับกบสในอันเป็นแปลงของผอสมเกียรตินะครับ
แบ่งสุดท้าย
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระวะอยู่ในระยะพลิกตัวใช่ไหม ระยะพักตัว นะครับพักตัวนะครับ ไปไหนแล้วเจ้าของไม่อยู่แล้วเนาะก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
เออ
ที่ดูแล้วปรากฏว่าตรงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องดินนิดหนึ่งเนาะอาจจะชอบอยู่ในในที่ร่มเนาะ
เออใช่
นะครับ เราอาจจะโดนแดดโดนอะไรเนาะ
จริงจริงจริง
นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีก
อืม
อีกแปลงหนึ่งนะครับที่ที่เป็นผลงานของของ
อ่า
ทีมงานสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีทั้งหมดเก้าแปลงแล้วมีอีกแปลงหนึ่งแปลงใหญ่ที่อยู่ข้างหลังสำนักงานเนาะ
อืม
แปลงนั้นก็เป็นแปลงของของบุคลากรที่พักอาศัยอยู่อยู่ใน อยู่ในในในบ้านพักนะครับตรงนั้นก็เนื้อที่อีกประมาณสักสักงานกว่านะครับก็ก็จะมี
บ้านพัก
อีกอีกอีกพืชอีกหลายตัวนะครับวันหลังวันหลังจะพาไปชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชมวันนี้วันเดียวหมดก็วันอื่นจะไม่มีอะไรอวด
เป็นมะละกอ มีทั้งมะละกอมะเขือ
นะครับ เพราะว่าพวกเราทำงานเราชอบอวดครับ
อ่า
ชอบอวดนะครับชอบอวด
นายคะทำดีทำดีเราเราต้องประชาสัมพันธ์ค่ะ
ใช่ใช่นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> ทำดีอย่าเก็บไว้
ที่นี่เราไม่มีผักชีผักชีแถวนี้หาซื้อไม่ได้นะครับเรา
ดีเราไม่ผักชีเลยนะคะ
เรามีเรามีแปลงด้านข้างอีกนะครับ
ผักชีไม่งามผักชีไม่ขึ้นเลย
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เออ
กินกับลาบอ่ะอะไรนะ
ใบอะไร ใช่ดอกกระหมอไหม
เออใช่ใช่ใช่อร่อยอร่อย
ดีอะไรดีอะไรอะคะ
ดีปลานี่อร่อยครับอร่อยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับกินกิน
ดีฟันหรือดีปลาหมอเหมือนปลาหมอเลย ลองค่ะ
อันนี้ทานกับลาบกับลาบกับลาบ
นายลองสิคะรสชาติเป็นแบบไหน
ขมขม
หวานหวาน
อมหวาน
หลอกให้นายกินเลย
กินได้อ้าว
อ่าเป็นไงคะ
อร่อยครับอร่อย
เยี่ยมอินทรีย์อินทรีย์
ดูหน้าดูหน้า อร่อยหน้า
อร่อย
เช็คมาทุกสิบห้านาที
ได้ได้นี่โอเคนะอันนี้เป็นเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับ กับกับกับกะเพราเราก็มีนะครับ
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นมะเขือ
คนคน
อ่าเป็นมะเขือนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นคะน้าเหมือนไอ้ อะไรเนี่ยพี่ออย
กระหลำดอกป่ะอันนั้น
กระหล่ำดอกค่ะเหมือนเหมือนเหมือนอันนี้
อ๋อก็เป็นกระหลำดอก
อ๋อมันเหลือใช่ไหม
อันนั้นดอกอันนี้ห่อค่ะนาย
อ๋อไปใส่ทางโน้นนะครับ แล้วก็เราก็มีฟ้าทลายโจรด้วยนะครับเนาะมีมีมีตะไคร้นะครับตะไคร้นี่เราเอาไว้ปลูกตอนที่เราจะทำกิจกรรมนะครับวันไหนกลัวฝนตกเนาะเราก็จะเอา
เออ
เราก็จะหา
ตะไคร้ ต่างๆเยอะแยะนะครับเรามีเยอะแยะฉะนั้นนะครับฉะนั้นในในในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดที่เราทำนี่ก็ส่วนหนึ่งก็ทำเพื่อเพื่อเอาความรู้ที่เรามีเนาะเอามาสู่ภาคปฏิบัตินะครับส่วนหนึ่งเมื่อเราได้ผลผลิตก็เอาไปปรุงอาหารทานกันที่ในสำนักงานนะครับ
อืม ก็
ถือไม้ถือมือกลับบ้านนะครับไม่ต้องซื้อประหยัดสตางค์ด้วยครับเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางพวกเรากำลังเข้าโครงการ
อ่าอ่า
อะไรฟินนะ ฟินดีเนาะฟินดีนะครับโครงการฟินดีครับเป็นโครงการระหว่างที่ทางกรมส่งเสริมทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทำร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับก็มีบุคลากรเข้าร่วมโครงการอยู่ทั้งหมดสิบสองท่านนะครับก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเราจะเอามาบูรณาการกับสิ่งเหล่านี้นะครับ
เป็นดีเป็นดี อ๋อ
ฟินดีอารมณ์ดีเนาะ
ลดจ่ายลดจ่าย ลดจ่ายด้วยไหมคะ
อะไรนะ
ลดการจ่ายเหรอคะนาย
ออมออมโครงการ
ออม
ออมนะครับตอนนี้ตอนนี้เราจะออมคนละห้าร้อยต่อเดือน
ออม โอ้โห
นะครับเราจะเราจะไม่ฝากธนาคาร
รวยแล้ว
เราจะเอาให้น้องๆเอาไปใช้นี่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 
กบอบอบกบอบ
กินได้ไหมเนี่ยลองกินไหม
อย่าเพิ่งเลยค่ะยังเล็กอยู่
มันมันยัง
อ๋อหวงกันเลยนะ
เออจิ้ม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 เอออย่างนั้นนะ
เออเห็นไหมเนี่ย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 
เออดูดีดูดีเฮ้ยออยตาดีมากเลยอร่อย
โอเค อันนี้ความสุขที่หาหาหาไม่ได้ในท้องตลาดเนาะ
จริงอ่ะจริง
ต้องปลูกในสวนเอง หาได้ในท้องตลาดแต่มันขายเป็นมัดๆอันนี้
ค่ะแค่นั้นก็อยู่ที่ปุ๋ย
อันนี้เป็น
เพราะว่าก้า
ที่น้ำ
เป็นเป็นความภาคภูมิใจ
เดียวกัน
ภาคภูมิใจจริงนะคะ
เนาะของบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเนาะที่เราช่วย
ใช่
ก้าก้าเดียวกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน เนาะ
แต่โตไม่เท่ากัน
ก็ถือว่าถือว่าถือว่าเป็นเป็น
ไม่เคยทำได้เลยอ่ะ
ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เป็นจะเรียกว่าเป็นเป็นผลงานก็คงไม่เชิงเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเป็นสัญสัญลักษณ์เนาะในเรื่องของการทำงานร่วมกันเนาะ
เออ มันเริ่มต้นที่ดีอะค่ะมันเริ่มต้นที่ดี
ทำงานเป็น
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเห็นแตงพันธุ์ใหม่นะครับอันนี้แตงอะไรนะออย
แตงร้าน
แตงร้าน
ฝั่งนี้แตงอะไรนะ
แตงกว
แตง
แตงกวามัน
า
อ่าเดี๋ยว
จะผสมกันเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวจะเห็นว่าแตงอีกพันหนึ่งเดี๋ยว
ผสมข้ามพันธุ์
ผสมข้ามกันเออนะ
คอยคอยมองตรงกลาง ที่จะข้ามก่อน
เศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยเลี้ยงครอบครัวอยู่ได้ เกิดความมั่นคงมั่นใจสร้างเศรษฐกิจไทยมั่นคงแน่นอนเริ่มจากเราช่วยตัวเองก่อนเอาตัวให้รอดเสียก่อนจะได้เอื้ออาทรต่อสังคมสืบไป พวกเรามีที่ทำกินที่อยู่ที่ดินและมีแหล่งน้ำได้ดำปักช้ำไทยกลบพวกเราต่างพบเส้นทางสดใส ก่อนปลูกเราปรับปรุงดิน ให้ปลูกสิ่งที่เราจะกินผลผลิตเหลือกินจะได้นำไปขาย